สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า วันนี้แหววมาอีกแล้วเนาะ แหววมาแป๊บๆ จ้ะ ตอนนี้แหววมาร้านดอกไม้จ้ะ เดี๋ยวแหววจะแวะมาซื้อต้นกะเพราฝรั่งจ้ะ ต้นเบซิลเนาะ พอแหววซื้อต้นกะเพรากับร้านนี้เสร็จแล้ว แหววก็จะแวะไปซื้อดินกับอีกร้านขายต้นไม้อีกร้านหนึ่งจ้ะ หลังจากนั้นแหววก็ต้องไปซื้อกับข้าว ไปซื้อกับข้าวเสร็จแล้วก็ต้องแวะไปทำธุระให้บิลลี่จ้ะ วันนี้ยุ่งทั้งวันอีกจ้ะ เดี๋ยวยังไงตามเขาไปดูต้นกะเพราเนาะ ต้นผักกับแหววกันเลยจ้ะ นี่จ้ะ ร้านเนี่ยดอกไม้มีแต่สวยๆ เลยจ้ะ กระถางสีม่วงนั่นยังสวยเลยจ้ะ ดอกไม้มีแต่สวยๆ เลย ดอกกุหลาบก็ยังสวยจ้ะ ไม่แน่ปีหน้าแหววอาจจะทำสวนกุหลาบก็ตรงหลังบ้านเนาะ ดู กุหลาบมีแต่สวยๆ เลย เดี๋ยวจะไปดูต้นเบซิลเนาะ ต้นกะเพราฝรั่งจ้ะ อ๋อ นั่นต้นดอกพุทธรักษาใช่ไหม เราจะพาไปดูจ้ะ ใช่แหละ ต้นดอกพุทธรักษาเนาะ กุหลาบมีแต่สวยๆ เลย ด้านหลังก็จะเป็นพวกต้นไม้ด้วย เรายังไม่เคยเดินไปตรงโซนตรงนู่นเลยจ้ะ มีแต่ไปด้านหลังตรงนี้ เราจะให้ดูจ้ะ กระถางละ 1,350 บาทจ้ะ เนี่ย ถ้าเราซื้อไปปลูกเองเนาะ เราซื้อแยกต้นเล็กๆ อะ แล้วเราไปลงกระถางเองอะ จะถูกกว่าจ้ะ ถ้าซื้อยกกระถางเนาะ ที่เขาแบบว่าปลูกใส่กระถางเรียบร้อยแล้วอะ ราคาจะแพงหน่อยจ้ะ กระถางละ 1,350 บาท เนี่ย เราจะซื้อแบบนั้นเอา ถ้าเราซื้อกระถางเล็กๆ อะ เราไปปลูกเองอะ จะราคาถูกกว่าจ้ะ นี่จ้ะ กะเพราฝรั่ง ต้นละ 120 บาทจ้ะ เนี่ย หาต้นไหนดี อันนี้มีอยู่สี่ต้น อันนี้มีอยู่สามต้น เดี๋ยวเอาอันนี้ดีกว่าเนาะ นี่จ้ะ กลิ่นยังหอมผักชีลาวเลยจ้ะ ดู ผักชีลาวอย่างงามเลย เดี๋ยวแหววจะปลูกเองจ้ะ แหววมีเมล็ดอยู่เนาะกับบ้าน แหววจะเอาลงในกระถางกับบ้านจ้ะ ดอกสีชมพูก็สีขาวจ้ะ กับบ้านที่แหววซื้อไปวันนั้น แล้วก็มีสีเหลืองด้วย กระถางละ 300 บาทจ้ะ ต้นอันนี้ด้วยจ้ะ ต้นบอนเนาะ ไว้ใครอยากได้บอนด่าง ดูอะไรนี่น่ะ ดู มีแต่ใบด่างๆ เลยจ้ะ อยู่ก็นี่น่ะ มีขายเยอะเลยจ้ะ แหววเคยซื้อไปปลูกเนาะ เมื่อปีที่แล้วหรือ 2 ปีที่แล้วหรือเปล่า แหววซื้อไปแล้วมันปลูกแล้วมันตายจ้ะ แหววก็เลยไม่ได้ซื้อไปปลูกอีก แต่ตามจริงมันก็น่าจะเกิดทุกปีนั่นแหละ พอหน้าหนาวเนาะ มันก็คงจะแบบว่าเหี่ยวตายน่ะ พอหน้าร้อนมันก็งอกขึ้นมาใหม่จ้ะ แต่แหววเคยซื้อไปปลูกแล้ว แล้วมันตายเนาะ แหววก็เลยไม่ได้ซื้อไปปลูกอีก วันนั้นแหววมาซื้อต้นกล้วยก็นี่จ้ะ ดูต้นกล้วย ยังเหลืออีกหลายต้นเลย นี่จ้ะ ที่แหววซื้ออยู่ก็ร้านนี่เนาะ เบซิลจ้ะ กะเพราฝรั่ง แล้วก็มีต้นนาละ โรสแมรี่ แล้วก็พาสลีย์ เอาไว้เวลาบิลลี่ทำกับข้าวเนาะ ทำพวกสปาเกตตี้จ้ะ เดี๋ยวจะแวะเติมน้ำมันก่อนจ้ะ แดดอะอย่างร้อนเลยวันนี้ เห็นเขาบอกว่าตอนบ่ายๆ อ่ะ ฝนจะตกจ้ะ เติมน้ำมันก่อน น้ำมันก็อะอย่างแพงเลย ของราคาขึ้นจ้ะ ดูไข่ขึ้นราคาอีกแล้วจ้ะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเรามาน่ะอีกราคาหนึ่ง ของราคาขึ้นทุกวันเลยจ้ะ Thank you. ร้านนี้แหววได้กระถางจ้ะ กระถางใบใหญ่เลย แล้วก็ได้น้ำเปล่า ขนมปัง มีไข่ไก่ แล้วก็ผักสลัดให้น้องเจนต้าจ้ะ เดี๋ยวเราจะไปต่ออีกร้านหนึ่งเนาะ ตรงนี้ก็มีตู้รับบริจาคเสื้อผ้าแล้วก็รองเท้าจ้ะ แววมาซื้อดินร้านนี้จ้ะ อยู่ติดกับร้าน Shoprite เลย แวะมาซื้อดินก่อน แล้วก็จะแวะเข้าไปร้าน Shoprite ไปซื้อไอติม ไปซื้อขนมต่างๆ ให้ลูกๆ นะ นี่จ้ะ ถุงดินที่แววจะมาซื้อนะ โอ้ย ยังร้อนเลย บิลลี่ทำงานจ้ะ แววเลยมาคนเดียว <laughs> ยังร้อนจ้ะ แล้วต้องยกของเองทุกอย่างเลยจ้ะ แววมาร้าน Shoprite จ้ะ มาร้านที่แบบเขาขายกับข้าว แล้วเขาก็ขายดอกไม้ด้วย แววก็เลยเอาดอกไม้กระถางหนึ่งจ้ะ พอดีลดราคา กระถางเนี่ยเหลือราคาแค่ 300 บาทเองจ้ะ ดู เอาอย่างสวยแล้วถูกด้วยจ้ะ นี่จ้ะ ร้าน Shoprite แววก็จะได้ของประมาณนี้เนาะ วันนี้ไม่ได้ซื้อของเยอะจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวแววจะไปซื้อของอยู่กับร้านไทยด้วยจ้ะ อันนี้เป็นไอติมเนาะ โมจิ ข้างนอกก็จะเป็นแป้งจ้ะ แล้วแต่ว่าข้างในน่ะ มันจะเป็นไอศครีมจ้ะ ยังอร่อย เราจะซื้อไอติมชาเขียวเนาะ รสชาเขียวไปให้ลูกๆ ด้วยจ้ะ ดู เด็กๆ เขาคงชอบแหละ นี่จ้ะ ไอศครีมรสชาเขียวเนาะ กระปุกละ 105 บาทจ้ะ เราจะซื้อไปให้ลูกๆ กิน ลมอย่างแรงเลยจ้ะ แน่ FC อยากรู้ใช่ไหมที่แววบอกว่าแววจะมาธุระให้บิลลี่อะ มาธุระอะไร เดี๋ยวแววจะพาไปดูจ้ะว่าแววมาทำธุระอะไรให้บิลลี่จ้ะ เดี๋ยวขอไปดูกันเลยจ้ะ นี่จ้ะ ที่เขามาธุระให้บิลลี่จ้ะ เพราะว่าบิลลี่อะทำงานทำตลอดเลยจ้ะ ทำโอ 16 ชั่วโมง 16 ชั่วโมงอะ แทบทุกวันเลยจ้ะ ไม่มีเวลาหยุดเลย นี่เลยจ้ะ เรามาทำธุระให้บิลลี่จ้ะ อยู่ตรงไหน นี่จ้ะ เอาอะไร แต่ว่าของกินขึ้นราคา ขนาดเบียร์ยังขึ้นราคาเลยจ้ะ ให้บิลลี่เจาะรูกับกระถางให้จ้ะ
You want more, or is that enough?
Oh, in the middle. ฮันเน่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บิลลี่เพิ่งเลิกงานมาพอดีจ้ะ
Work never ends. Never ends.
16 hours all the time. Hi, sweetheart. เด็กๆเลิกโรงเรียนมาแล้วจ้ะ มาเคาะประตูเรียกแม่ นี่จ้ะแบบปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ ต้นเบซิลจ้ะ กะเพราฝรั่งเนาะกะเพราหวานจ้ะ ในกระถางนี่แบบปลูกผักชีลาวจ้ะ นี่จากกุ้งที่เราซื้อมาเนาะ เราจะเอามาทอดจ้ะ เอามาชุบแป้งทอด ตัวอย่างใหญ่เลยจ้ะ เดี๋ยวจะเอามาล้างทำความสะอาดเนาะ เราทอดกุ้งเทมปุระให้ลูกๆจ้ะ เดี๋ยวเราจะตัดพายฟักทองก่อนจ้ะ พอกัดเข้าไปข้างในก็จะเป็นไอศครีมจ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะโต๊ะน้ำชาที่แบบจัดวันนี้เนาะ ก็จะมีพายฟักทอง มีกุ้งชุบเกล็ดขนมปังจ้ะ ชุบแป้งทอด มีขนม ในนี้จะเป็นใส่ครีมจ้ะ แล้วก็มีไอติมโมจิ นี่เป็นโต๊ะน้ำชาของวันนี้จ้ะ จัดง่ายๆจ้ะ ไม่ต้องมีอะไรเยอะมากจ้ะวันนี้ เด็กๆเขาอยากกินพายฟักทองกันจ้ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า โอ้ย นางกินไอติมเลยคำหนึ่ง
Okay, but seriously, they're all melting.
มาดื่มน้ำชาด้วยกันจ้ะ Mommy forgot. ทำไว้
ร่ำรวย
ดูจ้ะ มาแล้วจ้ะ ร่ำรวย มาแล้ว มาเกาะโต๊ะแล้วจ้ะ เกาะโต๊ะกินข้าวด้วย นางนั่งมอง ร่ำรวยหิวแล้วลูก ร่ำรวยลูก ร่ำรวย เป็นครีมข้างใน ยังอร่อยเลยจ้ะ ขอบคุณจ้า ขอบคุณทุกๆคนนะจ้าที่เป็นกำลังใจให้แหววแล้วก็ครอบครัวมาตลอด คลิปวิดีโอคลิปนี้แหววก็ขอจบเพียงแค่นี้จ้า ไว้เจอกันคลิปต่อไปจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย
Bye.